ป๊าดพี่น้อง หมอลำใจเกินร้อยของเฮานี่เนาะสุดยอดอีหลีเด้ค่ะ เพิ่นบ่เนาะเวลาว่างยามมื้อเว็นก็บ่บ่พักบ่ผ่อนเด้จ้ะบ่อยู่ซื่อๆเด้อค่ะ เพิ่นเตรียมความพร้อม เพิ่นซ้อมเต้นซ้อมรำโอ้ยเพื่อมาโชว์ให้แฟเพื่อมาทำการแสดงให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งแบบจัดเต็มแบบเต็มที่ คือบอสบอยนี่เนาะสุดยอดอีหลีเด้บอสบอยซ้อแอนี่สุดยอด เตรียมพลังเตรียมเฮ็ดโปรเจกต์เฮ็ดผลงานให้ออกมาให้ให้ดูให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ดูดีเนาะบ่แบบบ่มีเทิงเทิงแลงเทิงเช้าอะซั่นเถาะยอมยอมใจเลยอะยอมรับอีก ยอมรับในตัวบอสบอยอีหลียอมรับค่ะ ว่าพาลูกน้องสู้อีหลี สู้คักสู้แน่อีหลีค่ะ นี่ล่ะ สมพอดังก็จั่งดังเด้อค่ะ คันบ่สู้คักปานนี้นี่บ่พอดังมันก็บ่ดังเดะค่ะ นี่ล่ะหมอลำใจเกินร้อยนี่ถึงได้โด่งดังได้ขนาดนี้เนาะเพราะว่าบุคลากรของหมอลำใจเกินร้อยพร้อมเพรียงกัน หัวหน้าทีมเพิ่นก็จัดสรรได้ดีเนาะยอมรับเลยค่ะว่าโอ้ยผู้บริหารใจเกินร้อยนี่ ยอมรับในน้ำใจยอมรับในความสามารถ พาลูกน้องเพิ่นซ้อมเบิ่งเด้อค่ะพู้นน่ะ เบิ่งเด้อซ้อมบ่ให้ว่างได้เด้อค่ะ ตอนกลางวันก็พาลูกน้องซ้อมอีพ่ออีแม่เอ้าเบิ่งค่ะ เบิ่งพู้นน่ะซ้อมคักอีหลียอมรับเลยค่ะสำหรับบอสบอยศิริชัยนี่บ่มีที่ติ เห็นบ่ค่ะ แต่ละภาพพู้นเบิ่งเอาค่ะบ่มีที่ติพู้นพองเวเทิงเวทีพองใต้เวทีค่ะ เห็นบ่ค่ะข้อยก็เชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนหลายคนก็คือสิปลื้มนำคือข้อยน่ะคือสิยิ้มคือข้อยได้เห็นนี่ล่ะถ้าผู้ใดเห็นคือข้อยได้เห็นแล้วนี่ข้อยว่าทุกคนก็ยกนิ้วให้เลย ยกนิ้วให้ยกโป้ให้บอสบอยสองโป้เลยข้อยว่า ทุกคนก็คิดคือข้อยเบิ่งเว้าคือข้อยว่า ยอมรับในการแบบบริหารงานอ่าบริหารงานของอ่าบอสบอยศรีชัยอีหลีหรือน้องบอยศรีชัยอีหลีว่าพาลูกน้องบ่ให้ว่างเว้นได้อ่าเตรียมซ้อมเตรียมหยังเพื่อให้มันเข้ากันได้ดีบ่ให้อ่าเวลาที่มันสูญเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์นี่ค่ะ ความ น่ารักนี่ น่ารักอีหลีค่ะ ยอมรับเลยค่ะ หมอลำใจเกินร้อยนี่ไปทางใดนี่ กระแสตอบรับนี่แรงมากสุดปังมากนี่ล่ะ มันเป็นเพราะว่านี่เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นบ่พาลูกน้องอยู่เฉย เพิ่นพาลูกน้องซ้อมทุก ทุกระยะทุกเหตุการณ์ เพราะว่าบ่อยากให้ไปไอ้นี่ไปแบบขึ้นไปแล้ว อ่า ไปบ่พร้อมกันไปหยังบ่ มันบ่ไปนำกันจั่งซี้นะ เพิ่นก็บ่อยากให้เป็นในบทบาทนั้น เพิ่นก็อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมแบบเวลาไปขึ้นโชว์ขึ้นหยังนี่ได้สวยงามพร้อมกัน นี่อลังการอีหลียอมรับว่าเพิ่นจัดแบบเฮ็ดได้อลังการอีหลีหมอลำใจเกินร้อยนี่บ่แม่นน้อยชีวิตเด้อค่ะ บ่เป็นสองสามร้อยชีวิตเนาะ นี่สู้คักสู้อีหลีนี่เตรียมพร้อมทุกรูปแบบ นี่แหละเนาะ ถึงครอง อ่า ถึงครองอันดับมาได้ถึงแปดปี หมอลำใจเกินร้อยนี่ครอง ครองอันดับยาวมาได้แปดปีเนี่ยก็สุดยอดอีหลีแล้วครองอันดับยาวมาบ่ว่าสิจัดการเฮ็ดแบบออกโชว์มารูปแบบใดก็สวยงาม อ่า ลุคใดก็สวยงามออกมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้แบบ อ่า ได้ชมแบบตระการตาอีหลีสำหรับ อ่า น้องบอยศิริชัย แฟนคลับ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้าไปบอกว่าติชมอันใดอันใดไป น้องบอยศิริชัยก็สิบอกว่าปรับปรุงจะไปปรับปรุงแก้ไข อ่า บ่มีความว่าโกรธหรือหยัง มีแต่บอกว่าไปปรับปรุงแก้ไขอันไหนที่มันบกพร่องอยู่ก็สิจัดการให้มันดีขึ้นนะเนาะ เพราะว่าทุกอย่างที่เครื่องเสียงบ่ว่าอิหยังทุกอย่างก็ใช้มาแบบ แบบเต็มที่เนาะ ใช้แบบ เอ่อ สุดยอดอีหลีเนาะ นี่แม้แต่บุคลากรทุกคนทุกคนทุกคนก็เตรียมตัวเองพร้อมกัน อ่า พร้อมกันหมดนะ บ่ว่าแต่ว่าสิเป็น อ่า อุป ไอ้ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ฉากเฉิก อ่า เพิ่นก็บอกว่าปรับปรุงจะปรับปรุงให้มันดี นี่สุดยอดเด้อค่ะ ยอมรับใน ในแบบในการจัดการของ อ่า น้องบอยศิริชัยเพิ่นจัดการได้ดีมาก อ่า เฮ็ดได้ดีมาก ส สำหรับการที่เพิ่น เอ่อ เอ่อ เป็นผู้ ผู้นำ อืม เป็นผู้นำ เป็นผู้บริหารของหมอลำใจเกินร้อย ไม่ให้อะไรที่มัน มันบกพร่อง อ่า แฟนคลับ เอฟ ซี บอกว่ามันบกพร่องตรงใด บอสบอยก็บอกว่าสิไปแก้ไขปรับปรุง อ่า ก็เพิ่นก็แก้ไขอีหลีทุกอย่าง นี่บ่ว่าสิเป็นการที่โชว์เทิงเวที ซ้อมโชว์เทิงเวที เพิ่นก็พร้อมเพรียงกัน นี่มันเฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี หลายผู้หลายคน เพิ่นก็อยากติดตามเนาะ เพิ่นก็อยากเบิ่งไปตลอดซั้นเถาะ โอ้ ย บ่ว่าบ้านฮัก เอ บี บ้านตองหนึ่งนี่ ยิ่งคักเด้อค่ะ ติดตามบ่มีขาดสายค่ะ มาลัยน้ำใจจากบ้าน เอ บี บ้านตองหนึ่งนี่ล้นหลาม นี่ล่ะเพราะว่าอ่าบอสบอย ศิริชัยเพิ่นคือเพิ่นเฮ็ดอ่าจัดสรรอะหยังออกมาให้มันเตรียมพร้อมให้มันดูดีบ่ให้แบบอ่าเกอะเคอะเขินซั้นเนาะแดนเซอร์อ่าแดนเซอร์อ่าพระเอกนางเอกหมอลำแต่ละคนเพิ่นก็เตรียมตัวเพิ่นเองซ้อมเพิ่นซ้อมให้เข้ากันก็ได้ซุผู้ซุคนจั่งซี้เนาะอ่าอย่างอ่าอย่างบอสบอยจั่งซี้ก็ซ้อมให้เข้ากันกับน้องแอน อรดีนี่ก็สุดยอดอีหลีเนาะค่ะ สุดยอดค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราได้เบิ่งได้ชมแล้วก็มันก็ลื่นหู มันก็ม่วน มันก็มีความสุขอ่ามันก็มีความสุข แฟนคลับ เอฟ ซี มีความสุขมากๆสำหรับการที่ทั้งเย็นทั้งเช้า เต็มที่เพื่อตอบแทนแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยที่ซื้อบัตรเข้าชมไลฟ์สดและแฟนคลับหน้าเวที วันนี้แล้วนะลูกๆสู้นะครับ ทุกวันพุ่นเพิ่นโอ้ยเพิ่นอีหลีเนาะน้องบอยศิริชัยนี่ยอมรับเลยค่ะ นี่ล่ะ เพิ่นผ่านคือเพิ่นผ่านความทุกข์ความยากความลำบากมา เพิ่นก็เลยเอ่อเพิ่นก็เลยอยากจัดสรรสิ่งที่ดีให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เป็นที่เป็นแรงเชียร์แรงสนับสนุนเพื่อตอบรับเพื่อเพื่อตอบแทนบุญคุณของแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆทุกผู้ทุกคนให้ได้เบิ่งหมอลำใจเกินร้อยแบบ มีความโดดเด่น มีความอลังการ มีความสุข มีความม่วนในใจแต่ละคนที่มาชมอ่าสำหรับน้องบอยศิริชัยเพิ่นเลยสะจัดสรรสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาดีซั้นเถาะอ่าเพิ่นบ่อยากให้มันออกมาที่มันขี้เหลวขี้เหร่อืมนี่ล่ะ เพราะว่า เพิ่นก็พูดอยู่เสมอว่าอ่าพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี เป็นที่รักเป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่เป็นพลังบวกให้กับเพิ่นตลอดมา เอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ หากผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ หากเว้าผิดพลาดตรงใดซ้ำไปซ้ำมายายแสงก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ